สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ปัทมโสพลนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสอง มกราคม ผมมีวัตถุมงคลมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะนำองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นเงินไหลมาครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นเงินไหลมานะครับ ออกที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ องค์นี้ครับมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ พระเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ปลุกเสกวันที่ สิบสอง ตรงกับวันนี้ด้วยนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขนาดองค์พระขององค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ สอง เซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชนวนทองขาวครับ องค์นี้เป็นเนื้อชนวนทองขาวนะครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะครับ ลักษณะนะครับ อ่อนช้อยนะครับ มีความคมนะครับของรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ ลักษณะขององค์ท้าวเวสองค์นี้นะครับ เป็นองค์ยืนนะครับ ถือกระบองนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นองค์พญาครุฑครับถือว่าเป็นพญาครุฑอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับของวัดพระมหาธาตุนะครับ พญาครุฑรูปทรงนี้นะครับ มีชื่อว่าพญาครุฑรุ่นโคตรเศรษฐีนั่นเองนะครับ รุ่นโคตรเศรษฐีหรือรุ่นหนึ่งของวัดพระมหาธาตุนะครับนำมาบรรจุลงอยู่ที่ด้านหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และด้านบนขององค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีองค์พระพุทธสิหิงค์นะครับ เป็นพระพุทธประจำวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะครับ พระพุทธสิหิงค์นะครับ ประทับอยู่ที่เศียรขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และด้านล่างนะครับ จะเป็นองค์เทพราหูนะครับ เป็นองค์ราหูนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะสองฝั่งนะครับ จะมีองค์พญานาคนะครับ เป็นองค์พญานาคทั้งสองฝั่งนะครับ เท่ากับเราบูชาท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์นะครับ ได้เทพถึงสี่องค์นะครับ และได้พระพุทธอีกหนึ่งองค์นะครับช่วงรัศมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทำออกมาได้คมชัดมากนะครับ เพื่อนๆ สำหรับท้าวเวสสุวรรณรุ่นเงินไหลมารุ่นนี้นะครับ ชมใกล้ๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนทองขาวนะครับ กล่องเดิมๆเขาจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนทองขาวนะครับซาตินนะครับ กล่องเดิมนะครับที่ยังไม่ได้แกะซีลเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ องค์นี้นะครับขนาด สองคูณห้าเซนติเมตรครับ ขนาดสองคูณห้าเซนติเมตรใต้ฐานนะครับ เขาจะมีโค้ดและหมายเลขนะครับ ใต้ฐานมีโค้ดและหมายเลขชัดเจนเลยนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณ จะบอกว่าเป็นพระพุทธศิลป์ก็กึ่งๆแล้วนะครับเพราะว่างานเนื้องานรายละเอียดนี้คมมากครับ เดี๋ยวเรามาชม เนื้อต่อไปนะครับเพื่อนๆ เนื้อต่อมานะครับขออนุญาตแนะนำเป็น เนื้อ มหาชนวนทองแดงเถื่อนครับ เนื้อมหาชนวนทองแดงเถื่อน มีความเข้มขลังนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติของเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงไม่ได้ขัดเงานะครับออกมาเป็นสีทองแดงเถื่อนแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆขนาดสองคูณห้าเซนติเมตรครับ เป็นขนาดสองคูณห้าเซนติเมตรครับเนื้อมหาชนวนทองแดงเถื่อน องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับออกมา ทำงานออกมาออกแบบมาได้สวยงามมากครับ องค์พญาครุฑด้านหน้านะครับเป็นพญาครุฑโคตรเศรษฐีนะครับ และด้านล่างจะเป็นองค์ราหูนะครับเพื่อนๆขนาดสองคูณห้าเซนติเมตรนะครับองค์นี้ เป็นเนื้อมหาชนวนทองแดงเถื่อนนะครับด้านหลังนะครับ ลักษณะรัศมีออกมานะครับสวยงามมากครับด้านบนก็จะเป็นองค์พระพุทธนะครับหรือพระพุทธสิหิงค์นั่นเองนะครับดังที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ องค์นี้จะเป็นขนาด สองคูณห้าเซนติเมตรนะครับขนาดห้อยคอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อต่อมานะครับเพื่อนๆ เนื้อต่อมานะครับจะเป็น เนื้อมหาชนวนนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนเจ้าน้ำเงินครับ เป็นเนื้อมหาชนวนเจ้าน้ำเงินนะครับ สวยงามมากครับเนื้อมหาชนวนเจ้าน้ำเงินนะครับเขาจะมี ความออกเป็น พายนะครับเป็นพายลุ้งนะครับออกเป็นลุ้งๆแต่จะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ขนาดสองคูณห้าเซนติเมตรครับ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆจะเป็นองค์พญาครุฑโคตรเศรษฐีเช่นกันนะครับและด้านล่างนะครับจะเป็น องค์ราหูนะครับเป็นราหูเพื่อนๆดูงานนะครับมีความคมชัดและก็ชัดเจนมากนะครับเพื่อนๆสำหรับท้าวเวสสุวรรณรุ่นเงินไหลมารุ่นนี้นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่สิบสองเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับสำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับด้านหลังนะครับชมใกล้ๆนะครับเรามาชมใกล้ๆแบบนี้นะครับเนื้อมหาชนวน เจ้าน้ำเงินนะครับ ใต้ฐานนะครับเขาจะมีโค้ดและหมายเลขเช่นกันนะครับ ใต้ฐานมีโค้ดและหมายเลขนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นของวัดพระมหาธาตุนะครับ เนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับ จะมีความพิเศษกว่าเนื้ออื่นสักนิดนึงนั้นก็คือว่าเขาจะเป็นพระที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับ เป็นพระที่อยู่ในชุดกรรมการ ซึ่งจัดสร้างเพียง สองพัน ชุดเท่านั้นนะครับ องค์นี้ได้แยกออกมาจากชุดกรรมการนะครับนำมาแนะนำให้เพื่อนๆชมในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรายการท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่อยากจะนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วจะมี ถึงสามขนาดนะครับ นั่นก็คือขนาดตั้งหน้ารถนะครับ และขนาดบูชาด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพระสร้างจำนวนจำกัดนะครับ เท่าที่หามาได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในตอนนี้ เรามาแนะนำกันทั้งสามเนื้อนะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเงินไหลมา วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่อยากจะนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับของปีนี้นะครับ อยากจะขออวยพรเพื่อนๆนะครับ ให้มีความสุขนะครับในวันปีใหม่นะครับ ในช่วงปีนี้นะครับ ให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะครับ เจริญรุ่งเรืองใน ในหน้าที่การงานนะครับ ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ